หมื่นคำเว้า ร้อยเรื่องราวของเจ้าเข้าหูหนึ่งคำถามจากหมู่ว่ามึงเป็นหยังจังบ่ลืมเขา ก็ดีใจที่เจ้าเป็นฟังเป็นฟ้ากับคนใหม่ส่วนอายสิเป็นสิตายสิยอมเจ็บอยู่หม่องเก่าก็ตั้งใจจำคำว่าเฮาคือเก่าเด้อ แม่นหน้าที่ของคำว่าแฟนต้องจบลงอายกะสิยอมสิอดทนเสนอหน้าบ่ไปใส ขอโทษหลายๆโอ้ย อายกะยังอยู่หมองเก่ายังคอยท่าเจ้ากลับมาเด้อยิ่งเมายิ่งคิดโทษเธอ เฮ็ดใจบ่ได้ อายก็ยังอยู่หมองเก่า อ้อมกอดของเฮาบ่เคยไป ไส เจ้าสิเป็นคนสุดท้ายในหัวใจของอาย เด้อเฝ้ากลับมา เด้อ กลับมาเด้อ
บ่ได้คิดสิลืมแต่อ้ายตั้งใจจำแม้เจ้าสิเหยียบสิย่ำอ้ายก็บ่ไปไส ย้อนยังฮักเจ้าหลายเจ็บหลายอ้ายก็ยอม
แม่นหน้าที่ของคำว่าแฟนต้องจบลง อ้ายกะสิยอมสิอดทนเสนอหน้าบ่ไปไส ขอโทษหลายๆโอ้ย อ้ายก็ยังอยู่มองเก่า ยังคอยท่าเจ้ากลับมาเด้อยิ่งเมายิ่งคิดฮอดเธอ เฮ็ดใจบ่ได้ อ้ายก็ยังอยู่มองเก่า อ้อมกอดของเฮาบ่เคยไป ไส เจ้าสิเป็นคนสุดท้ายในหัวใจของอ้าย เด้อเฝ้ากลับมา เด้อ กลับมา เด้อ
เอายาย
ลูกลูกกูไปไหน
ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ทางนี้
เอาโอ้ยก็เดินหาลูกฉันนั่นสิโอ้ยทุกคน
ยายไปไหนมา โอ้
ครับ
ย
อืม
อุตส่าห์ฟังเพลงกำลังเศร้ากำลังซึม บรรยากาศได้เนาะ
เอานี่
เมื่อกี้เพลงอะไร
เอาชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงว่ายิ่งเมายิ่งคิดถึงเธอครับ
โอ
เอ้ยอันนี้ก็เมาเหมือนกันน่ะ
้ ยิ่งเมายิ่งคิดถึง
ครับ
เมา เมารัก
นี่แขกรับเชิญก็ไม่เว้นนะลุ่มล่ามจริงๆเลยเอ้ย
นานๆจะมีคนหน้าตาดีๆเห็นแต่ละคนที่มาไหมไม่ตัวเตี้ยกับหัวล้าน
อ๋อ เออ อืม เอ้ยคิดถึงก็อุตส่าห์ถือเข้ามา
ฉันบอกตรงนะไปเปลี่ยนเลเวลบ้างเหอะ มันโดนทุก อี พี เลยมันเจ็บ
เออมันยังไงเนี่ยมันยังไงเออ
อ่ะยิ่งเมายิ่งคิดถึงเธอ
ใช่ครับ
เพลงของใครอะไรยังไงเนี่ยเอาเพลงใครเข้ามาร้องนี่ฮะไอ้หนู
อ่า อืม อืม
เป็นเพลงของผมเองครับแต่ว่าอ่าเป็นปลายปากกาของอาจารย์ดิวพีระพลครับ
เดี๋ยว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  ยืนใช้ปกติได้ไหมมันมันเมื่อย
พอแล้วแกไม่ต้องแกไม่ต้องเป็นแม่แล้ว
เออ ไม่ต้องเป็นแม่แล้วนะ
ครับ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เออทุเรศตัวเองจริงๆอ๋อ
ยิ่งเมายิ่งคิดถึงเธอเป็น
ใช่ครับ
ครับ
ของอาจารย์ดิว
ดิวพีระพลครับ
อ่า
ดิวพีรพล
นี่พีรพล
ครับ
เอออ้าว
อ๋อ
ครับ
จริงๆแล้วปกติคือ character เขามันจะต้องเป็นแบบน่ารักน่ารักเป็นแบบขี้ลงขี้เล่นแต่เพลงนี้คือแหวกเลยความอกหักเศร้า
อกหัก เดี๋ยวบอกตรงๆเพลงนี้เพราะมาก
อ่า
โอ้ขอบคุณครับ
ดนตรีก็ดีเสียงร้องก็ดี character ก็ได้
จริงเสียงเขาแปลกเนาะ
ใช่
มีเขามีความ
มีเอกลักษณ์
มีความมีเสน่ห์ออกเหมือนจะกึ่งเนอเนอกึ่ง
ครับ
อืม
หนาหนา
อ่
อื
เพราะฉะนั้นจ้ะ
ส่วนส่วนดนตรีก็จะเป็นของอาจารย์อันมาลงเหมือนเดิมครับ
อ๋
อัน
อันมาลงครับ
ออาจารย์ท่านท่านท่านทำไว้นี่เอ่อเป็นเพลงสุดท้ายของท่านแล้วที่ท่านได้ทำเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกยังไม่ตุย
ไม่ใช่ อ๋อ
แกยัง
อ๋อ ขอโทษครับอาจารย์
ขอโทษนะคะอาจารย์ขอโทษนะเออพิธีกรคู่กับหนูไม่ค่อยโอเคเลย
เออ ใครมา
เล่นอาจารย์ซะแล้ว
ใครมามันจะตายตุยหมดเลย
ยังไม่ส่ง จี พี เอส แกยังไม่ไปง่าย
อ๋อยัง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 อ๋อ
ยังยังอืม
นะครับอ่ะอันนี้ก็คือชื่อผลงานเพลงอะไรนะฮะ
ยิ่งเมายิ่งคิดถึงเธอครับ
ยิ่งเมายิ่งคิดถึงเธอนะ
ยิ่งเมายิ่งคิดถึงเธออ่ะ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกอีก character หนึ่งอีกอารมณ์หนึ่ง
อืม ครับ
นอกเหนือจากเป็นนักร้องแล้วได้ข่าวว่ามีมีมีงานแสดงละครด้วยมีเป็นอะไรซีรีส์
เออ
เป็นซีรีส์ละครสั้นนางสั้นประมาณเนี้ยครับ
เป็นหนังสั้น
อ่
นางสั้นครับ
เป็นละครสั้น
าไอไอเรื่องที่ว่าเป็นท่านประธานปลอมตัวมา
เป็นซีรีส์ครับ ใช่
อ๋อไอที่มันเล่นไปรอบนั้นน่ะเหรอ
ครับ
ไม่เป็นเป็นช่องอะไรคะบอกบอกบอกได้เลย
ก็จะเป็น ช่องทีวีชะพูครับ
อ๋อ
ครับผม
อ่าก็ไป
อ่
ครับ
search ได้
า
ครับ
ผลงานการแสดงทีวีชะพ
ใช่ครับฝากด้วยครับ
ูอ่าฝากไว้ด้วย
ในนั้นก็มี นางเอก ร่วมแสดงด้วยครับผม
เล่นด้วยเล่นด้วย
ฉันถามจริงๆเถอะ
ครับผม
แกตะเวนรับจ็อบขนาดนี้เขาไม่ไล่แกออกแล้ว
ครับ
ไม่คนมันขาด
ผู้จัดการครับผู้จัดการมันรับจ็อบครับ อ๋อเรื่องมันนานมาแล้วมันนานมาแล้วนานมาแล้ว
เออนานมาแล้วเออเขาไปแจมแจมบ้างอะไรบ้างเออจริงๆอ่ะนะคะ
อ๋อครับผมครับครับครับอ่า
ก็ฝากด้วยนะครับก็เข้าไปดูเข้าไปชมกันได้ครับพิมพ์คำว่า
ครับ
ทีวีชะพลูครับผม
อ่า
ทีวีชะพูก็จะ
ทีวีชอบรู้ก็จะ
ครับผม
อ่าก็เป็น
เจอ
ก็จะเจอครับ
ละคร ละครสั้น
ละคร
ใช่ครับ
ที่ที่คุณดาวีอ่า
สั้น ละครคุณธรรมประมาณ
ครับผม
ที่คุณดาวีเล่นเอา
นั้น
ครับ
ไว้
ใช่อ่ามีทั้งละคร
อ่าครับผมครับครับ
มีทั้ง
มีทั้ง
เล่นมิวสิกวิดีโอเยอะแยะเป็นเจ้าพ่อ
ใช่ครับ
เอ็ม วีเลย
อ่
ครับ
อ่า
า
แล้วก็ยังจะรับจ็อบร้องเพลงตอนกลาง
อ่
ประกวดร้อง
คืนประก
า
เพลง
วดร้องเพลงอ้าวมีเวทีไหนที่ไปไป
ครับ อืม
เออประกวดร้องเพลงล่าสุด
ล่าสุดก็จะเป็น รายการดวลเพลงดังครับช่องทางช่อง
อ๋อ
ดวลเพลงดัง
เจ็ดครับ
ดวลเพลงดังอ่า
ทางช่องเจ็ด เอสดี ครับผม
แต่ล่าสุดนี่ก็มาคอซองคอเพลง
อ่า ใช
คอสองคอ
ของคุณ
่
เพลงครับ
ครีมมี่ปรารถนามีวิชา
ใช
ครับผม
หลังจากนี้
่
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีใคร
มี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 เพราะว่าผลงานเขาค่อนข้างที่จะเยอะฝากติดตาม
มีมี อ๋อ อ๋อ
ครับ
ด้วยสำหรับ
ครับ
อ๋อนะครับ
คุณดาวีนครวัดนะคะอ่ะนะคะช่วงท้ายๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณคุณดาวีนครวัด
คุณดาวีนครวัดอ่า
ครับ
มากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 ฉันต้องวางก่อน
นะคะที่ ฮะ ทำไมอ่ะ
รู้ใช่ไหมว่าฉันจะทำอะไร ก่อนจบเรามีสโลแกนเขาแล้วอ่ะเอายืนไอ้หนูยืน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 เฮ้
เออ เรามีสโลแกนอ่ะยืนยืนยืนอ่ะเพราะว่า ทำท่า
เรามีทีวีสติ๊ก
เรามีทีวีสติ๊กเราอยู่เรามีทีวีเออที่ เอ็ม วี ที วี ช่องเจ็ดสิบห้า
มีคอนเทนต์มีหนังมีละครมีมิวสิกวิดีโอหนังฝรั่งต่างประเทศในประเทศ
มี มีทุกอย่าง เออ
โอ
อ่า
อ่าซีรีส์ข่าวสารทุกอย่างหาดูได้หมดในทีวีสติ๊ก
้ ครับ
อ่า
อ่าแค่
ครับ
เป็นเครื่องเล็กๆเนี่ยเป็นเครื่องเล็กๆนะคะเปลี่ยน
เสียบก็สนุกใช่ นะครับ
ทีวีของคุณให้กลายเป็นสมาร์ททีวีและสามารถดูได้ทุกช่องเลย
พกพาไปไหนก็ได้
สะดวก
ขอแค่มีเน็ต
อินเทอร์เน็ต
เสียบปุ๊บ ติดตั้งนิดเดียว เปิดดูทุกอย่างใน เอ็ม วี ที วี ได้เลย
คือเป็นเป็นเครื่องเล็กๆ แค่นี้ แล้วก็เสียบในช่องเอ่อ เอช ดี ไป
เอช ดี เอ็ม ไอ
อ่ะเสียบปุ๊บ
ใช่ใช่
ได้เลยจบแล้ว
อ๋อ
ง่าย
เพราะฉะนั้นนะครับ ใครไม่อยากตกเทรนด์นี่ต้องมีไว้ดูนะ
ครับ
ใช่
และที่สำคัญนี่เรามีท่าตอนจบด้วยนะ
อ่ะอ่ะลองลองลองว่าเราอ่ะ
นะครับผมเอาหนึ่งสองสามทีวีสติ๊ก
ครับ
แค่เสียบ
เสียบ
ก็สนุก ขายไม่ได้เพราะพวกเรา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
ทีวีสติ๊ก แค่เสียบ ก็สนุก
โอ้
พอเหอะพอเวทนา เอาเหอะปิดรายการไปเถอะ
นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคอซองคอเพลงทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ทางช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า ครีมมี่ปรารถนามีวิชา และก็คุณดาวี ส่วนคนนี้ปล่อยเข้าไปเถอะ
ปล่อยไปเถอะ
ไม่ใช่
นิดนึงแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทีวีสติ๊ก
ทีวีสติ๊ก แค่เสียบก็สนุก
คนนะไม่ใช่แมว แมวนะไม่ใช่ควาย ควายนะไม่ใช่คน คนนะไม่ใช่ควาย ใครว่าเราโลภหลาย ก็แค่รับสายก็กลายเป็นควายเขาโกง ใครว่าเราโง่เขลา ต้องโดนอย่างเราต้องเจอกับคนขี้โกง ก็เงินเราอยู่ในบัญชีเราก็วาง safety อย่างดีสุดโต่งโจรมันชุมยิ่งกว่านอนปลาแดดงั้นเราคงต้องแบกเอาเงินไปฝังลงโอ่งคนนะไม่ใช่แมว แมวนะไม่ใช่ควาย ควายนะไม่ใช่คน ก็คนนะไม่ใช่ควาย คนนะไม่ใช่แมว แมวนะไม่ใช่ควาย ควายนะไม่ใช่คน คนนะไม่ใช่ควาย ไม่แปลกใจสักนิดที่มิจฉาชีพมัน ขยันทำกิน แต่แปลกตรงภาครัฐที่ไม่สามารถกำจัดให้โจรสูญสิ้น ทั้งกระทรวงดีทำไรธนาคารเอาไงหรืออยู่กันแบบฟินฟินบางกระทรวงเน้นเรื่องกัญชางั้นก็เอาเป็นว่าแบ่งเงินให้โจรมันกิน คนนะไม่ใช่แมวแมวนะไม่ใช่ควาย ควายนะไม่ใช่คนก็คนนะไม่ใช่ควายคนนะไม่ใช่แมวแมวนะไม่ใช่ควายควายนะไม่ใช่คน คนนะไม่ใช่ควาย สังคมเราน่ากลัวไม่โดนกับตัวก็คงจะไม่รู้สึก บางครั้งเราไม่ได้โอนแต่ความเป็นโจรวิธีมันช่างร้ายลึก วันหนึ่งต้องกลายเป็นเหยื่อฟังแล้วเหลือเชื่อเขาว่าเป็นทุยเขาถึก ถูกหลอกแล้วยังถูกด่าเสียทั้งเงินตราเสียทั้งความรู้สึก คนนะไม่ใช่แมวแมวนะไม่ใช่ควาย ควายนะไม่ใช่คนก็คนนะไม่ใช่ควายคนนะไม่ใช่แมวแมวนะไม่ใช่ควายควายนะไม่ใช่คน คนนะไม่ใช่ควายคนนะไม่ใช่แมวแมวนะไม่ใช่ควายควายนะไม่ใช่คนก็คนนะไม่ใช่ควายคนนะไม่ใช่แมวแมวนะไม่ใช่ควายควายนะไม่ใช่คน คนนะไม่ใช่ควาย คนนะไม่ใช่แมวแมวนะไม่ใช่ควาย ควายนะไม่ใช่คนก็คนนะไม่ใช่ควาย คนนะไม่ใช่แมวแมว